ผู้ที่ละสังโยชน์5ได้แล้วอย่างพวกที่ โยมเข้ามาเล่าให้ฟังว่าให้ฟังธรรมะก่อนตายแล้วผิวผ่องเนี่ย พวกนี้คติไม่ธรรมดานะ ผิวอินทรีย์ผ่องใสนั่นคือพระองค์ยืนยันว่าสังโยชน์5เบื้องต่ำที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นใช่ไหม เมื่อสังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้นแล้วเนี่ยเขาไปเกิดที่ไหน ก็ต้องไปดูพระสูตรปุริสคติ7คติ7แบบ ใน7แบบเนี่ยปรินิพพานซะ6ยังไม่ปรินิพพาน1ไปเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วค่อยปรินิพพาน เท่ากับประมาณ 85% ของคนที่ละสังโยชน์5ได้จะปรินิพพาน ใน6แบบนั้นแบ่งเป็นกี่พวก3พวกแรก ชื่อหลักๆจะเหมือนกันเรียกว่าอันตราปรินิพพายี แปลว่าปรินิพพานในระหว่าง นะ ระหว่างอะไร ระหว่างที่พระองค์เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟช่างตีเหล็กร้อนที่ถูกเผาทั้งวันเอาค้อนตีไป ปั้งจะเกิดเป็นสะเก็ดไฟ3แบบ สะเก็ดไฟแบบแรกเรียกว่า ปัปปติการนิพพติตวานิพพายยะ ปัปปติกาแปลว่าสะเก็ดไฟนิพพติตวาแปลว่าสำเร็จแล้ว นิพพายยะแปลว่าดับเย็นนิพพานนั่นเองนิพพานแปลว่าดับเย็น สะเก็ดไฟสำเร็จแล้วดับเย็นพอตีเหล็กปั๊บเป็นสะเก็ดไฟดับเลย มันเล็กมาก แบบที่สองเรียกว่าปัปปติการนิพพติตวาอุปติตวานิพพายยะ เพิ่มคำว่าอุปติตวามาแปลว่าลอยไปบินไป พอสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟปุ๊บลอยไปบินไปสักพักหนึ่งแล้วก็นิพพายยะดับ อยู่ในระหว่างเห็นไหมยังไม่ทันได้พบยังไม่ทันถึงพื้นเห็นไหมเนี่ยสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟปั้งดับลอยไปบินไปปั้งดับนะ เนี่ยสองพวกแล้วนะปรินิพพานเฉือนกันเสี้ยววินาทีนะ พวกที่สาม ปัปปติกานิพพติตวาอุปติตวาลอยไปบินไป อนุปหัจจตลัง ตลังแปลว่าพื้นอนุปหัจจะแปลว่ายังไม่ทันกระทบ นิพพายยะ ดับเย็น สะเก็ดไฟลอยไปปั๊บ อีกนิดเดียวจะกระทบพื้นละดับนะ พวกนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างสามกลุ่มนี้จึงเรียกว่า อันตราปริพายีอันตราแปลว่าในระหว่างปริพายีก็คือปรินิพพาน เป็นผู้ปรินิพพานในระหว่าง นี่สามพวกแรก นะ จากเจ็ดพวก พอพวกที่สี่เรียกว่า อุปปหัจจตลังหรือพวกอุปปหัจจปรินิพพายีนะ สะเก็ดไฟลอยมากระทบพื้นปั้งดับปั๊บกระทบปุ๊บดับปั๊บพวกนี้ได้พบใหม่ปุ๊บปรินิพพานเลย นี่พวกที่สี่ พวกที่ห้า สะเก็ดไฟลอยไปพอตกกระทบพื้นก่อให้เกิด ไฟลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ย่อมย่อมนิดนึงแล้วก็ดับ พวกนี้เรียกว่าอสังขาระปรินิพพายี เป็นผู้ปรินิพพานโดยที่ทำสมาธิฌาน1 2 3หรือ4ได้ จะไปอยู่ในอีกพระสูตรหนึ่งว่าอสังขาระคือพวกไหนพวกทำสมาธิ1 2 3 4ได้นะสสังขาระคืออีกพวกหนึ่ง นั้นนี่คือพวกหนึ่ง อีกพวกต่อมาคือสะเก็ดไฟที่ ลอยไปบินไปตกกระทบพื้นปังแล้ว ก่อให้เกิดการลุกไหม้กองหญ้ากองไม้กองใหญ่ขึ้นแล้วก็ดับ พวกนี้เรียกว่าสสังขาระปรินิพพายีพวกนี้ไม่ได้สมาธิตอนตาย ไม่ได้ฌาน1 2 3 4แต่ได้สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ก็ปรินิพพานได้6พวกละพวกที่7ก็คือ สะเก็ดไฟ ตกไปถึงพื้น ลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ลามเลยทีนี้ลามทั้งภูเขาเลยสุดชายเขาจดชายแม่น้ำสุดภูมิภาคน่ารื่นรม พวกนี้คืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ไปเกิดในสุทธวาสชั้นที่5ชั้นอกนิฏฐา อายุ500ถึง 20,000 กัป อยู่กันยาวไปเลยนะ ต่ำสุด500สูงสุด 20,000 กัปอยู่ในระหว่างนี้ นะ นี่คือปุริสคติ7คติ7แบบของพวกที่อินทรีย์ผ่องใสจะได้ ดังนั้นพวกนี้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลย นะ อินทรีย์อ่อนสุดก็คืออุทังโสโตอกนิฏฐคามี พวกเรานี่ถือว่าเกิดมายุคนี้นี่สุดยอดมาก ถือว่าโชคดีมากๆนะ รวมถึงอาตมาด้วย <laughs> ขอพ่วงไปด้วยคนนะ โชคดีมากๆที่เราได้มาพบเจออนุสาสนีปาฏิหาริย์ นะ ที่ท่านยังหลงเหลือยังทิ้งไว้ เพราะเราอาจจะน้อยใจเสียใจไม่มีคนเหาะได้มาให้เราดูเลยนะ ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ไม่มีคนดำดินได้เหมือนดำลงในน้ำให้เราดูเห็นจะๆอย่างนี้แหมเราจะเชื่อเลยนะ ไม่มีคนหายตัวได้ไม่มีคนแปลงกายได้จากหลายคนเป็นคนเดียวคนเดียวเป็นหลายคน ไม่มีคนที่แสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลกมาให้เราดูเราเห็น แหมเราในบุญน้อยเหลือเกิน แต่วันนี้เรามีอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่ ยังได้เจออยู่นิดนึง นะแต่ต้องเป็นผู้สังเกตดีๆแล้วก็มีองค์ความรู้ของสุตตะเป็นอาวุธ เราถึงจะทราบ ไม่งั้นเราก็ไม่สังเกตหรอกว่าศพคนทั่วไปเนี่ยมันเป็นยังไง นะ ว่าคนตายทั่วไปถ้าโยมเข้าไป ในเว็บ ของนิติเวชเนี่ยนะสถาบันนิติเวชโยมก็จะรู้ว่า ในประมาณ วันสองวันเนี่ยมันจะผ่านอาการแข็งทื่อ นะ ศพทุกศพเลยมันจะมี อาการประมาณนี้นะเราไปศึกษาหาความรู้ได้แต่ ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้น นะมันเป็นยังไงก็เราไปศึกษาค้นคว้าเอาอย่างในพระสูตรที่ได้อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะ เราไปลองได้โยมมันไม่ได้เสียหายอะไร คำศาสดาของเราเป็นสิ่งที่ควรฟังไม่ใช่หรือใช่ไหม แล้วก่อนตายเขาน่าจะได้ฟังไหมล่ะโยมคิดง่ายๆ ถึงจะไม่ได้ผลอะไรคิดง่ายๆว่าก่อนตายเขาได้ฟังคำพระพุทธเจ้าเนี่ยดีไหมดี ดีก็ให้ฟังไปเลย นะไม่ได้ผลก็เท่าทุนน่ะนะ แต่ถ้าได้ผล รอดเป็นอริยะคุ้มค่าใช่ไหม ไม่มีอะไรเสียโยมไม่มีอะไรเสีย ฟังอย่างอื่นมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ จะให้ฟังอะไรอีกใช่ไหม นั้นก่อนตายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เขาได้ฟัง และแม้จะบรรลุธรรมแล้ว คือกลุ่มผู้สิ้นสังโยชน์ห้าแล้ว ผู้เจ้ายังให้ฟังเลยเห็นนะ แล้วเขาจะได้เป็นอรหันต์เร็วขึ้นนะในทิฏฐธรรมการเป็นอรหันต์เนี่ยวัดกันที่กายแตกนะ ถ้าโยมได้ปริพันธ์ก่อนกายแตกเนี่ยจะเรียกอรหันต์ ซึ่งจะมีหลายกลุ่มว่าช่วงกึ่งอายุขัย ใกล้สิ้นอายุขัยในช่วงมรณะกาเลนะ ในการแห่งมรณะเนี่ยการรู้ธรรมเนี่ยเกิดไม่ก่อนไม่หลังกว่ากัน แต่ถ้ากายพังปุ๊บเนี่ย ก็จะมาเข้าปุริสคติ7นะคือเป็น ปรินิพพานด้วยอันตราปริพายี3แบบ อุปาหจจะอสังขาระสสังขาระหรือเป็นอุทังโสโตอกนิฏฐคามี นี่ พวกนี้ นี่แบ่งอย่างนี้พระองค์เอา กายเนี่ยเป็นเกณฑ์ว่ากายพังหรือยัง ถ้าโยมอินทรีย์แก่กล้าได้ก่อนกายพังโยมก็จะถูกเรียกอรหันต์ซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มอีกนะว่ากึ่งอายุไขใกล้สิ้นอายุไขอะไรก็ว่าไปตามกำลังอินทรีย์อินทรีย์อ่อนลงมาเป็นอย่างนี้อินทรีย์อ่อนลงมาเป็นอย่างนี้ไล่ไป เนี่ยองค์ความรู้ของพระศาสดาทั้งสิ้น ไม่มีในสาวกสิ่งเหล่านี้ถ้าสาวกไม่ศึกษาก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครนั่งสมาธิปิ้งแล้วมีสุตตะลอยมาอย่างนี้ไม่สามารถต้องเสพครบ นะ ต้องเสพครบ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงแบ่งผู้ที่ รู้อริยสัจสี่ ว่าคนที่รู้อริยสัจสี่เนี่ยบางคนเนี่ยเมื่อถูกถามปัญหาในอภิธรรมอภิวินัยก็ตอบไม่ได้นั่งนิ่ง และไม่รวยราบนะ พวกที่สองรู้อริยสัจสี่เมื่อถูกปัญหา ถูกสอบถามในอภิธรรมอภิวินัย ธรรมะอันยิ่งวินัยอันยิ่ง ก็ตอบได้ไม่นั่งนิ่ง แต่ไม่รวยลาภ พวกที่สามได้ครบคำว่ารวยลาภนี่พระองค์ใช้คำว่าอาโรหะปรินาหะนะก็คือ มีจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารเนี่ยครบไม่ขาดตกบกพร่อง นะ สิ่งเหล่านี้อยู่ที่กรรมท่านสร้างมา ถึงเราจะไม่อยากได้มันก็ต้องได้เพราะกรรมมันสร้างมานะ คนเราเนี่ยเป็นไปตามกรรมทั้งอดีตและปัจจุบัน ใครโยนอดีตอย่างเดียวพุทธเจ้าก็บอกมิจฉาทิฏฐิปัจจุบันอย่างเดียวก็ไม่ใช่ต้อง ทั้งสองอย่าง กรรมเก่าพระองค์เรียกว่าปุราณกรรมกรรมเก่ากรรมปัจจุบันคือผัสสะที่เกิดณปัจจุบันเนี่ยเป็นการสร้างกรรมตลอด เรียกว่านวกรรมกรรมใหม่เกิดในปัจจุบัน นะนั้นทั้งสองอันมีผล <coughs> และถ้าโยมทำกรรมในปัจจุบัน ที่เป็นกรรมใหม่ จนกระทั่ง สามารถทำอกุศลมูลตลอดทั้งสังสารวัฏให้ล้มไป โยมจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมอย่างเดียว ดังนั้น กุศลธรรมในปัจจุบันที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ อกุศลมูลเนี่ยทั้งสังสารวัฏล้มเนี่ย ก็คือความเป็นอริยะนั่นเอง ความเป็นอริยะต่ำสุดคืออะไรเช่น สัทธานุสาลีมีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง แค่โยมเชื่ออย่างเนี้ยมั่นคง นะไม่แปรผันไม่ลังเลสงสัย โยมได้สัทธานุสาลี เป็นผู้แล่นไปตามศรัทธา ศรัทธาของเขาทำให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่ สัมมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึง นรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละ คือไม่ใช่ฐานะที่จะตาย ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล โยมก็ยังนึกว่าโยมรอดมาจากอุบัติเหตุเนี่ย มันต้องมีส่วนนะ <laughs> ตายไม่ได้นะตายไม่ได้นะห้ามตาย เพราะนั้น เหตุปัจจัยพวกนี้โยมคนบางคนเนี่ยทำไมมันหนังเหนียวยังไม่ยอมตายสักทีนะ ทั้งที่มันน่าจะตายนะ ก็มาดูพระสูตรนี้ไม่ควรไม่ใช่ฐานะที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล แต่ถ้าโสตาปัตติผลแล้วอยากตายตายไปงานนี้ได้ตายสมใจแน่ <laughs> แต่ถ้ายังไม่ได้โสตาปัตติผลเนี่ยคนได้สัทธานุสาลีเนี่ยตายไม่ได้ นะ นี่รับประกันไว้ให้เลย นี่เห็นไหม ธรรมานุสารีอินทรีย์แก่กล้าขึ้นมานิดนึงเป็นยังไง พระองค์บอกว่า ธรรม6ประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่า ธรรมานุสารี คุณสมบัติเหมือนกันก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิและไม่ควรตายก่อนได้โสดาบัน นะไล่ข้อมาเลยอย่างนี้ เนี่ยเกณฑ์ต่ำๆอย่างเงี้ย นะง่ายๆหรือเกณฑ์ความเป็นโสดาบันที่ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวตัวเนี้ยตัวสำคัญว่าไม่หวั่นไหวแบ่งปันความรักความศรัทธาไปสู่สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆโลกไม่ได้เลย นิดเดียวก็ไม่ได้นิดเดียวชื่อว่าหวั่นไหวละ เมื่อไม่แบ่งปันเนี่ยโยมจะถูกเรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน ปัสสันโนปัสสนะแปลว่าเลื่อมใสอภิก็คืออย่างยิ่งนะ ตถาคเตก็คือตถาคตเอกันตะก็คือหนึ่งเดียวเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ถ้าโยมเลื่อมใสพระพุทธเจ้าจริงๆโดยส่วนเดียวโยมจะไม่แบ่งปันความรักศรัทธาให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกทั้งสิ้น บุคคลผู้นั้นจะถูกเรียกว่าเป็น โสดาบันแล้ว นะ แล้วบวกกับศีลห้าที่บริบูรณ์ หรือ ถ้าศีลห้าไม่บริบูรณ์ต้องบวกกับคุณธรรมคือเห็นอริยสัจสี่ อีกหนึ่งข้อ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บวกกับเห็นอริยสัจสี่สี่ข้อนี้เธอเป็นโสดาบัน หรือถ้ายังไม่เห็นอริยสัจสี่ต้องได้อะไรหนึ่งข้อคือ ให้ทานละความตระหนี่ เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มนะเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน อยู่ครองเรือนไปอย่างเนี้ย แต่รู้นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น ด้วยการให้ทาน ให้ทานรวมพระสูตรไว้ให้แล้ว ให้ทานอย่างไรเป็นอริยบุคคลปรินิพพานได้ คือวางจิตถูกต้อง <coughs> คือละความตระหนี่